นี้นะคะ มีหลายคนนะคะที่บ่นว่าท้อนะคะเฮ้ยฉันเนี่ยก็ทำในสิ่งที่ฉันชอบมาตลอดนะ แต่ทำไมฉันไม่สำเร็จสักทีนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยมีทุกสิ่งอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้หน้าที่การงาน หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เหมือนกันหมดเลย และมีสิ่งใดเล่าจะทำให้คุณน่ะก้าวหน้ากว่าเพื่อนนะคะ นั่นก็คือปริมาณต้องมาก่อนคุณภาพเสมอค่ะเอ้ยน้องๆงงเลยใช่ไหมคะ ปกตินะเราเคยจะปลูกฝังว่าคุณภาพต้องมาก่อนปริมาณ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ หลักการนี้เขาหมายถึงว่าคุณควรจะต้องรีบทำก่อนนะคะ ในขณะที่คุณเนี่ยไม่พร้อมนะคะ หลายคนก็บอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยต้องรอให้พร้อมก่อนนะ ฉันถึงจะทำฉันต้องรอให้ฉันเก่งก่อนนะ ฉันถึงจะทำนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ มีกฎนะคะยืนยันมาเลยว่ากฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากเก่งอะไร คุณจะต้องฝึกนะคะ อย่างน้อย หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะคะอ่ะพี่นุชยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพี่นุชชอบปลูกกล้วยไม้นะคะ พี่นุชก็ต้องฝึกปลูกกล้วยไม้นะคะ แรกๆก็อาจจะปลูกแล้วก็ตาย ปลูกแล้วก็ตาย ปลูกแล้วก็ตาย แต่เกิดบางคนปลูกตายแล้วเลิกก็ไม่สำเร็จใช่ไหมพี่นุชปลูกตายแล้วก็ปลูกใหม่ แล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องแก้ไขแล้วก็พัฒนาด้วยนะคะ ไม่ใช่ปลูกตายแล้วฉันก็ปลูกเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เราปลูกแล้วก็ฝึกว่าตายเพราะอะไรเราก็เรียนเรียนรู้แล้วก็แก้ไขนะคะแล้วก็ต้องศึกษามันแต่หลายๆคนบอกเฮ้ยฉันนะไม่ชอบปลูกต้นไม้หรอกแต่ฉันอยากพูดอ่ะฉันชอบพูดฉันอยากเป็นนักพูดน่ะอ่ะฉันจะทำไงน้องๆก็ต้องฝึกพูดค่ะพูดให้ได้ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง แต่ว่าแบบการฝึกพูดก็คือต้องฝึกแบบมีหลักการนะอ่ะไม่แรกๆอาจจะพูดแบบว่าได้ห่วยแตกมากเลยอ่ะเออเอออะเออเอออะไรอย่างนี้นะคะน้องๆก็ต้องมาฝึกนะคะ ฝึกไม่ให้แบบว่าเขินกล้องไม่ให้อายกล้องนะคะ ฝึกอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ชั่วโมงในที่สุดน้องๆก็จะเก่งนะคะ แล้วก็เป็นนักพูดนะคะค่ะ อย่าให้ความคิดขยะนะคะ มาทำลายนะคะความสำเร็จของเรานะคะ อย่าให้ความคิดขยะที่บอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยมันไม่พร้อมฉันมันไม่เก่งอ่ะแล้วก็เลยไม่ลงมือทำอันเนี้ยมันจะฉุดรั้งความสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะ น้องๆก็จงรีบนะคะ มาทำในสิ่งที่ชอบนะคะ และก็ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ และก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่จะต้องจำไว้เลยนะคะว่ามันจะต้องมีปริมาณนะคะมาก่อนคุณภาพเสมอนะคะ และน้องๆก็จะสำเร็จทุกคนเลยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบสาระดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะ สอนสร้างรายได้จากงานอดิเรกค่ะ หรือ แอดไลน์ แอด Pitchaon นะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ